สวัสดีครับ ผมหนึ่งจาก Sonos Libra ครับ วันนี้เราจะมาทำการรีวิวหรือเจาะลึกเกี่ยวกับมิกเซอร์ ALLEN & HEATH Avantis นะครับ ว่ามีฟังก์ชันอะไรกันบ้าง ต้องเซตค่าอะไรกันบ้างในก่อนการใช้งานนะครับ มาดูกันเลยครับ แรกเปิดฝานะครับ เปิดผ้าคลุม คนมีผ้าคลุมไว้นะครับ กันฝุ่นกันอะไร เปิดสวิตช์ด้านหลังเครื่องครับ รอสักครู่ นะครับ เมื่อเปิดมาแล้วเจอหน้าจอแบบเป็นหน้าจอ blank นะครับ มี channel ต่างๆถึง 12 channel นะครับ ทั้ง 2 ฝั่ง ทีนี้ขั้นแรกที่เราต้องเข้าไป setup ก็คือ หรือทำการรู้จักกับเครื่องคือ Utility นะครับ แล้วก็ต้องเลือกโหมด Memory ว่าเราจะให้เป็น Front of House เป็น Front of House LCR Plus หรือเป็น Monitor ในแต่ละการใช้งานแต่ละครั้งนะครับ ถ้าเกิดเป็นปกติทั่วไปก็จะเป็น Front of House นะครับ เราก็เลือก Front of House ก่อน แล้วเราก็ Recall ครับ ก็รอเครื่อง reboot นิดนึงนะครับ ครับมันก็จะขึ้นมาให้ blank แรกก็หน้าจอแรกนะครับ หน้าจอ A ก็จะมี1ถึง12 แล้วก็มี DCA นะครับ ก็แต่ละหน้าก็เป็น Channel ถึง 64 นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นหน้า Effect นะครับ ฝั่งนี้ก็จะมี A ก็จะเป็น DCA B ก็เป็น Aux C เป็น Aux Ster D เป็น Effect Send แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น Group เป็น Matrix เป็น Record อะไรไปนะครับนั่นก็หน้าสุดท้ายเป็น LR ทีนี้ถ้าเราต้องการเปลี่ยนแปลงภายในเครื่องว่าต้องการกรุ๊ปเท่าไหร่ aux เท่าไหร่ หรือ Matrix เท่าไหร่เนี่ย เราต้องไปตั้งค่าที่ Setup นะครับ ไป Setup ครับ แล้วก็ไปที่ Config ครับ มันก็จะขึ้นหน้าจอ ถ้าเป็นค่า default โรงงานมา มันก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับ ก็คือกรุ๊ปก็จะมี group mono 2 stereo 2 Effect มี 8 Engine ก็ผมคิดว่าเพียงพอในการใช้งานนะครับ หรือถ้าใช้มากกว่านั้นก็ใช้ได้ครับ มี 12 Engine มี aux mono 8 แล้วก็ stereo 5 Matrix mono 2 stereo 2 แต่ถ้าเราต้องการ Matrix เพิ่มเป็นสเตอร์เป็น 3 เราก็ต้องลด mono ทิ้งลงไปนะครับ แล้วก็เพิ่มตัวนี้ ถ้าเพิ่ม3 Mixer Mixing จะพอดีนะครับ จะศูนย์พอดีก็คือการใช้งานนี้ bus พอดีแล้วนะครับ ถ้า aux stereo ไม่ใช้อีกก็ลงไปได้อีกนะครับ แล้วแต่นะครับไม่ต้องตามผม fix แล้วแต่การใช้งานนะครับ มันก็จะเหลืออยู่ 2 แต่ถ้าเกิดต้องการ matrix ออกเป็น 4 ชุดก็ หมุน 4 พอได้ตามต้องการแล้วก็ apply ก็ reboot นิดนึง นี่ก็เรียบร้อยแล้วครับ ครับผมพอเราเซตค่า config ได้แล้วว่าจะใช้ output เท่าไหร่อะไรเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ ทีนี้เราต้องมาเลือกใช้ stage box ว่าใน system เรามีอะไรบ้าง Avantis สามารถ match กับ GX 4816 ก็คือ 48 input 16 out มีช่องต่อมี one auto นะครับ ที่ออกไปได้เลย แล้วก็สามารถเชื่อมต่อกับ DX 168 1 ช่องสามารถพ่วงได้ 2 ตัวนะครับ ก็เป็น 32 input 16 out แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็น DX 32 DX 32 นี้สามารถจะเป็นได้ทั้ง Input ทั้ง 32 Input หรือ Output 32 Input ก็ได้ หรืออย่างละครึ่ง 16 ก็ได้ 16 in 16 out หรือ 24 in 8 out ก็ได้ครับ แล้วแต่เราจะเลือกใส่การ์ดนะครับมีรูปขึ้น แล้วก็สามารถใช้กับ AR 2412 ก็ได้ครับ AB 168 ก็ได้ เพราะโดยโปรโตคอลของ S-Link แล้วสามารถใส่ได้นะครับ เพราะว่า Avantis ทำงานที่ 24 บิต 96 kHz โปรโตคอลเป็น S-Link S-Link สามารถเจอได้ทั้ง AB 168 AR 2412 แล้วก็ตระกูล DX GX นะครับ ในแต่ละ Channel เราสามารถสับโยกเป็น Custom Fader เป็น Custom Channel ได้เลยไว้ว่าไม่ต้องเป็นว่า 1 2 3 4 5 เราสามารถเรียงตามที่เรา patch มาได้ครับว่าบางทีกระเดื่องเราเสียบผิดเรามาเสียบที่ 11 แล้วก็โยกมาวันนี้ก็ได้นะครับ ไปที่ Strip Assign ก็คือ Setup นะครับ แล้วก็ Control Strip Assign นะครับ ก็หน้าปกติก็คือ ถ้าเกิดแบบนี้เราก็ย้ายได้ปกตินะครับ Channel แรกก็เป็น 11 แล้ว Channel นี้ก็เป็น 1 หรือเรากลับมาเหมือนเดิม ทีนี้มาดูด้านทางแบงค์2นะครับ ก็คือแบงค์2ปุ๊บ มันก็จะเป็นฟังก์ชันคือ Lock Master Strip ก็คือ ถ้าเกิดเราเอา Input มาใส่ตรงนี้ 1 2 3 นะครับ หน้าต่อไปก็จะเหมือนกันหน้า B มีเหมือนกัน หน้า C ก็มีเหมือนกันนะครับ หน้า D เหมือนกัน หน้านี้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่ล็อก master กดออกปุ๊บก็จะเป็นเฉพาะหน้า A หน้าเดียว หน้า B ก็ไม่มีนะครับ หน้า C ไม่มี เอาออกไปก่อนครับ เดี๋ยวหลง ใช้ง่ายครับ เหมือน D-Lite เหมือน SQ ฟังก์ชันการทำงานคล้ายๆกันนะครับ แต่เพียงแต่ว่า Avantis เป็นรุ่นออกมาใหม่ พอเราตั้ง Strip Assign ได้เรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่ Layer A ถึง F เราก็มาดูในแบงค์แต่ละแบงค์นะครับ ว่ามันมีอะไรกันบ้างนะครับ ก็คือ Channel 1 ของ Avantis จะไม่มีปุ่ม select นะครับ select ที่จุดนี้นะครับ หรือ select ที่หน้าจอตรงนี้ก็ได้เลยนะครับ มันก็จะเปลี่ยนตาม Channel ไปเลยนะครับถ้าเกิด Channel 1ปุ๊บ Preamp on Stage Avantis ให้ตัวฟรีมาก็คือ Add on ก็จะมี Tube Stage ตัวนี้นะครับ จะมีตัวนี้ก็คือ Tube Stage ฟรี พร้อมกับ Output ที่เป็น EQ นะครับ Graphic Equalizer นี่นะครับ ถ้าเราปลด Add on ฟรีตัวฟรีนะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับ มีชุด EQ ให้ 3 ชุดนะครับ นี่คือตัวที่ 1นี่ตัวที่ 2 นะครับ ตัวที่ 3 นะครับ แตกต่างกันก็คือนี่ครับ ดูที่เส้นนะครับ เส้นตัวนี้จะโค้งประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะโค้งต่างกันจะแคบลงมาหน่อยนึง ตัวนี้ก็จะแคบเข้ามาใกล้หน่อยนึงนะครับ แล้วถ้าเกิดเป็นตัว standard ก็จะกว้างกว่าปกติ โอเคนะครับ ก็คือนี้จะเป็น add-on ตัวฟรี แต่ถ้าเกิดเราเสียตังค่า DPAC ประมาณ 1,599 เหรียญสหรัฐนะครับ แล้วแต่อัตราแลกเปลี่ยนนะครับในการปลดนะครับ เราก็จะได้ Double Stage Volume นะครับ ก็คือตัวนี้แล้วกด Recall มาก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เหมือนอย่างใน D-Lite นะครับ ส่วนตัวเอฟเฟกที่เราปลดหรือคอมเพรสเซอร์ที่เราปลดจาก Add on Deep นะครับ Deep Pack นะครับ ในตัว Deep Pack ก็คือจะมีคอมเพรสเซอร์ซึ่งเราก็กดดูใน Library นะครับ Library ก็จะมี 16T นะครับตัวต่อมาก็จะเป็น 16VU นะครับ 16VU แล้วก็ตัว Mighty นะครับ แล้วก็ตัว Optician Tonic นะครับ เป็น Opto แล้วก็เป็น Peak Limit นะครับ ตัว Compressor พี่เกิลได้ทำรีวิวไปแล้วนะครับ ไปดูกันนะครับ ในวิดีโอของพี่เกิลนะครับ โอเค เราก็เลือก สมมติว่าผมเลือก Opto แล้วนี้ก็โอเค Output ก็มีให้นะครับ Output ก็มีให้เหมือนกัน ก็คือจะเป็น Library เหมือนกันนะครับ กับ Input ก็สามารถเลือกได้ก็เลือก Mighty ได้นะครับ ผมเลือก Mighty Deep Pack ก็จะมีทาง Effect ได้ด้วยนะครับ ก็คือเราก็เข้าไปดูที่ Effect นะครับ นี่นะฮะ Effect เอฟเฟกต์มีทั้งหมด 12 Engine นะครับ แต่เมื่อกี้เราตั้งค่าไว้แค่ 8 นะครับ 90 ก็จะใช้ไม่ได้นะครับ เอฟเฟกต์ตัวที่ 1 ก็เป็น Reverb ตัวที่ 2 ก็เป็น Reverb EMT 250 เป็น Plate Go เป็น Delay Slap Delay Echo D ADT Chorus เหมือนกัน เราเข้าไปที่ Library เหมือนกันนะครับ ก็เลือกตัวที่ปลดมา ตัวที่ปลดมาก็จะมี De-esser De-esser นะครับ ที่ให้มาตัวตัดเสียงนะครับ Recall De-esser ตัวต่อมาที่ให้มาอีก Transient Controller ก็เลือกเอาว่าจะใช้กับตัวไหนนะครับ TC ได้คลิกก็ Recall แล้วก็ตัวนี้ Dynamic Chorus ก็เป็น RNT อะไรก็เอฟเฟกก็เลือกใช้ได้ตามต้องการนะครับ ในการเลือกเปลี่ยนแต่ละช่องก็ได้นะครับจะช่องไหนก็ได้นะครับ เราเลือกเปลี่ยนได้หมดนะครับ ถ้าได้แล้วก็ exit ออกไป ทีนี้ ถามว่าถ้าเราต้องการใช้ Multi EQ Multi Com Multi Band มีไหม Avantis มีให้นะครับ แต่ต้องไปดูที่ preamp มามันจะมีโลโก้ขึ้น เป็นโลโก้ preamp เป็นโลโก้คอมเพรสเซอร์ทีนี้มันมี insert เราไปที่ insert นะครับ insert เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะใช้ Multi Com ก่อน EQ ก่อน compressor หรือหลัง compressor ก็ได้นะครับ ก็คือเราก็ไปเลือกที่ insert นะครับ แล้วก็ unassign Dynamic 8 นะครับ ก็คือมันสามารถใส่ได้ทั้งหมด ได้ 16 ชุดนะครับ 16 rack 16 input ถ้า channel 1เราใส่ เสร็จปุ๊บแล้วก็ apply ครับ ปุ๊บมันก็มี Multi Dynamic 8 Multi Band EQ Dynamic EQ ใช้ร่วมกันเป็นอะไรก็ได้ก็คือการใช้งานก็เลื่อนไปอย่างนี้ นี่ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ นี่คือฟังก์ชันที่ Avantis มีให้นะครับ แล้วก็ผ่านไปแล้วนะครับกับการรีวิวฟังก์ชันของ Avantis นะครับ เพื่อนๆมีอะไรสงสัยคอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอนี้นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะทำวิดีโอต่อให้นะครับ แล้วก็ ครั้งหน้าผมจะรีวิวรุ่นไหนอะไรยังไงติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ หากชอบวิดีโอของเราอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ได้ทาง Sonos Libra YouTube Channel และติดตามอัปเดตข่าวสารใหม่ๆได้ทาง Facebook Sonos Libra สอบถามหรือสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ได้ทาง Line @Sonos Libra ครับ